สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีที่ปฏิวัติโลก เทคโนโลยีที่คุณและฉันใช้กันอยู่ทุกวัน จนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง GPS หรือ Global Positioning System ทุกครั้งที่คุณเปิด Google Maps เพื่อค้นหาร้านกาแฟที่ใกล้ที่สุด เรียกรถกลับบ้าน หรือวิ่งออกกำลังกายในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย คุณกำลังใช้ประโยชน์จากมรดกที่ซับซ้อนนั้นน่าทึ่ง ซึ่งถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามเย็น จุดเริ่มต้นของมันไม่ได้มาจากความต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้พลเรือน แต่มาจากความต้องการที่ทำลายล้างให้แม่นยำที่สุด เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนอันมืดมิดของวันที่ สี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในคืนนั้น สหภาพโซเวียตได้สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการส่งดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ชื่อว่าสปุตนิกวัน สปุตนิกวัน ขึ้นสู่วงโคจร เสียงบีบ บีบ บีบ ที่มันส่งออกมา เปรียบเสมือนสัญญาณที่ปลุกให้สหรัฐอเมริกาตื่นจากฝัน และตระหนักว่าตนเองกำลังตามหลังคู่แข่งในสงครามเย็นอยู่หนึ่งก้าวใหญ่ ณ ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ประยุกต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ นักวิทยาศาสตร์หนุ่มสองคน นามว่าวิลเลียมเกียร์และจอร์จไวเฟนบาร์กรู้สึกทึ่งกับดาวเทียมดวงใหม่นี้ พวกเขาตัดสินใจลองติดตามสัญญาณวิทยุของมันดู ด้วยความรู้ด้านฟิสิกส์ พวกเขาสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Doppler Effect หรือ Doppler Effect ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงความถี่ของคลื่นเสียง หรือคลื่นวิทยุ เมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาหรือออกจากผู้สังเกต ลองนึกภาพเสียงรถพยาบาลที่แหลมขึ้นเมื่อวิ่งเข้ามาหาเรา และทุ้มลงเมื่อวิ่งจากไป นั่นล่ะค่ะ คือหลักการเดียวกันค่ะ จากการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสัญญาณบีบจากสปุตนิก พวกเขาสามารถคำนวณและระบุตำแหน่งของดาวเทียมบนท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำ และแล้วในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จนั้นเอง ความคิดที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ผุดขึ้นในหัวของพวกเขา มันเป็นความคิดที่เปลี่ยนโลก พวกเขาฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราสามารถหาตำแหน่งของดาวเทียมได้ โดยรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเราบนพื้นโลก ในทางกลับกัน ถ้าเรารู้ตำแหน่งที่แน่นอนของดาวเทียมบนท้องฟ้า เราก็น่าจะสามารถหาตำแหน่งของเราบนพื้นโลกได้เช่นกัน นี่คือประกายไฟแรกสุดของระบบนำทางด้วยดาวเทียม กองทัพเรือสหรัฐไม่รอช้าที่จะคว้าแนวคิดนี้ไปต่อยอด เพราะพวกเขามีปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข นั่นคือการระบุตำแหน่งของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่บรรทุกขีปนาวุธโพลาริส การจะยิงขีปนาวุธให้เข้าเป้าหมายในดินแดนของโซเวียตได้อย่างแม่นยำ เรือดำน้ำจำเป็นต้องรู้พิกัดของตัวเองในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ให้คลาดเคลื่อนน้อยที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งในยุคนั้น ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยหกสิบ ระบบนำทางด้วยดาวเทียมระบบแรกของโลกจึงถือกำเนิดขึ้นในชื่อ Transit หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า NavSat มันประกอบด้วยดาวเทียม หก ดวงที่โคจรรอบโลก เมื่อเรือดำน้ำต้องการทราบตำแหน่ง ก็จะรับสัญญาณจากดาวเทียมที่โคจรผ่าน และใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการคำนวณเพื่อหาพิกัดของตัวเอง แม้จะดูช้าและไม่ทันใจเมื่อเทียบกับปัจจุบัน แต่มันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม ระบบทรานสิตก็ยังมีข้อจำกัด มันให้ข้อมูลได้แค่ สอง มิติ ละติจูดและลองจิจูด ไม่สามารถบอกความสูงได้ และผู้ใช้งานต้องอยู่นิ่ง ๆ ขณะคำนวณ ในขณะเดียวกัน กองทัพอากาศก็กำลังพัฒนาระบบของตัวเองที่ชื่อว่า Project หกสองหนึ่ง ซึ่งมีความทะเยอทะยานมากกว่า โดยจินตนาการถึงระบบที่จะให้ข้อมูลตำแหน่งแบบ สาม มิติ รวมความสูง และให้ข้อมูลได้แบบทันทีหรือเรียลไทม์แนวคิดสำคัญของโครงการนี้คือการใช้สัญญาณที่เรียกว่า พี อาร์ เอ็น หรือ Pseudo Random Noise ซึ่งเป็นสัญญาณดิจิตอลที่ซับซ้อน ทำให้ดาวเทียมหลายดวงสามารถส่งสัญญาณโดยใช้ความถี่เดียวกันได้ โดยไม่รบกวนกัน และยังช่วยในการคำนวณระยะห่างระหว่างดาวเทียมกับเครื่องรับได้อย่างแม่นยำอีกด้วย กองทัพบกก็ไม่น้อยหน้า มีโครงการของตัวเองเช่นกัน จะเห็นได้ว่าแต่ละเหล่าทัพต่างก็พัฒนาระบบนำทางของตัวเองขึ้นมา ซึ่งนำไปสู่การสิ้นเปลืองงบประมาณและทรัพย์สินที่ซ้ำซ้อน จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมาถึงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ณ กระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอน ในช่วงวันหยุดยาววันแรงงาน กลุ่มนายทหารระดับสูงและนักวิทยาศาสตร์ได้มารวมตัวกันเพื่อประชุมลับสุดยอด เป้าหมายคือการยุติความซ้ำซ้อน และรวมทุกโครงการเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสุดยอดระบบนำทางเพียงหนึ่งเดียว ที่จะตอบสนองความต้องการของทุกเหล่าทัพได้ การประชุมครั้งนั้นเข้มข้นและยาวนานกว่า สาม วันเต็ม ภายใต้การนำของพันเอกแบรดฟอร์ด พาร์กินสัน ผู้ซึ่งต่อมาได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่ง GPS พวกเขาได้ถกเถียง สังเคราะห์ และหลอมรวมแนวคิดที่ดีที่สุดของทุกโครงการเข้าไว้ด้วยกัน แนวคิดเรื่องการใช้ดาวเทียมจำนวนมากประมาณ ยี่สิบสี่ ดวง เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่บนโลก การใช้สัญญาณ พี อาร์ เอ็น จากโครงการของกองทัพอากาศ และหลักการคำนวณตำแหน่งแบบ สาม มิติ ถูกผนวกรวมกัน และในที่สุด ระบบที่เรารู้จักกันในชื่อ Navstar GPS Navigation System with Timing and Ranging Global Positioning System ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ หัวใจของ GPS คือหลักการที่เรียกว่า Trilateration หรือการวัดระยะทางจากจุด สาม จุดขึ้นไป ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ สมมุติว่าคุณหลงทางอยู่ แต่คุณรู้ว่าคุณอยู่ห่างจากเมือง A เป็นระยะ สิบ กิโลเมตร คุณก็วาดวงกลมรัศมี สิบ กิโลเมตร รอบเมือง A คุณจะรู้ว่าตัวเองอยู่บนเส้นรอบวงนั้น แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหน ทีนี้คุณได้ข้อมูลเพิ่มว่าคุณอยู่ห่างจากเมือง B เป็นระยะ สิบห้า กิโลเมตร คุณก็วาดวงกลมอีกวงรัศมี สิบห้า กิโลเมตร วงกลมสองวงนี้จะตัดกันที่ สอง จุด ตอนนี้ตำแหน่งของคุณแคบลงมาเหลือแค่ สอง จุดที่เป็นไปได้ สุดท้ายคุณได้ข้อมูลว่าอยู่ห่างจากเมือง C เป็นระยะ สิบสอง กิโลเมตร เมื่อคุณวาดวงกลมที่ สาม มันจะตัดกับ สอง วงแรกที่จุดจุดเดียวเท่านั้น และนั่นคือตำแหน่งที่แท้จริง GPS ทำงานคล้ายๆกันค่ะ แต่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เครื่องรับ GPS บนพื้นโลกจะรับสัญญาณจากดาวเทียมอย่างน้อย สี่ ดวงขึ้นไป สัญญาณที่ดาวเทียมส่งมาจะบอกว่ามันคือดาวเทียมดวงไหน และสัญญาณถูกส่งออกมาตอนกี่โมง เครื่องรับจะนำเวลาที่ส่งกับเวลาที่รับมาลบกัน เพื่อคำนวณระยะห่างระหว่างตัวมันเองกับดาวเทียมแต่ละดวง เมื่อได้ระยะห่างจากดาวเทียม สี่ ดวง มันก็จะสามารถคำนวณหาพิกัด สาม มิติ ละติจูด ลองจิจูด ความสูง และเวลาที่แม่นยำมากๆได้ค่ะ ที่ต้องใช้ดาวเทียมดวงที่ สี่ ก็เพื่อแก้ไขความคลาดเคลื่อนของนาฬิกาในเครื่องรับของเรา ให้ตรงกับนาฬิกาอะตอมิกที่แม่นยำสุดๆ บนดาวเทียมนั่นเอง ดาวเทียม GPS ดวงแรกถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และระบบก็ค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ในช่วงแรก GPS ยังคงเป็นเทคโนโลยีทางการทหารโดยเฉพาะ มีไว้เพื่อนำทางเครื่องบินรบ เรือรบ และที่สำคัญที่สุดคือนำวิถีขีปนาวุธให้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แล้วเทคโนโลยีทางการทหารสุดล้ำนี้ กลายมาเป็นสิ่งที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราได้อย่างไร จุดเปลี่ยนที่น่าเศร้าได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เมื่อเครื่องบินโดยสารของสายการบินโคเรียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด บินออกนอกเส้นทางและล่วงล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของสหรัฐโดยไม่ได้ตั้งใจ โซเวียตเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐ จึงส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปยิงสกัดทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง สองร้อยหกสิบเก้า คนเสียชีวิตทั้งหมด โศกนาฏกรรมครั้งนี้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนของสหรัฐได้ออกมาประกาศว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์น่าสลดเช่นนี้เกิดขึ้นในอนาคต เขาจะอนุญาตให้พลเมืองทั่วโลกเข้าถึงระบบ GPS ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เมื่อระบบสร้างเสร็จสมบูรณ์ นี่คือการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ ที่เปิดประตูให้ GPS ก้าวออกจากโลกทางการทหารมาสู่โลกของพลเรือน อย่างไรก็ตาม ในช่วงแรกกองทัพสหรัฐยังคงมีความกังวลเรื่องความมั่นคง พวกเขากลัวว่าหากศัตรูสามารถใช้ GPS ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มันอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐเอง ดังนั้น พวกเขาจึงใส่ระบบที่เรียกว่า Selective Availability หรือ เอส เอ เข้าไป เอส เอ คือการจงใจปล่อยสัญญาณรบกวนเพื่อลดทอนความแม่นยำของ GPS สำหรับผู้ใช้ไม่ใช่กองทัพสหรัฐ ไม่ทำให้ตำแหน่งที่พลเมืองได้รับมีความคลาดเคลื่อนสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งก็พอใช้ได้สำหรับการเดินเรือหรือการบิน แต่ไม่แม่นยำพอสำหรับงานที่ละเอียดกว่านั้น แต่แล้วกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้พัดมาอีกครั้ง ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพัน ประธานาธิบดีบิล คลินตัน ได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการใช้ระบบ เอส เอ อย่างถาวร เพียงแค่กดปุ่มเดียว ความแม่นยำของ GPS ในมือของพลเมืองทั่วโลกก็เพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าในทันที จากที่เคยคลาดเคลื่อน หนึ่งร้อย เมตร ก็ลดลงเหลือไม่ถึง สิบ เมตร การตัดสินใจครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูระบายน้ำ มันปลดปล่อยศักยภาพของ GPS ออกมาอย่างเต็มที่ และกระตุ้นให้เกิดการระเบิดของนวัตกรรมและธุรกิจใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งพิกัด บริษัทต่างๆ เริ่มพัฒนาอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่ใช้ประโยชน์จากความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และแน่นอนว่าหนึ่งในบริษัทที่มองเห็นโอกาสนั้นก็คือ Google ในปี สองพันห้า Google ได้เปิดตัว Google Maps ซึ่งในช่วงแรกยังเป็นเพียงแผนที่ดิจิทัลธรรมดา แต่เมื่อมันถูกผนวกรวมเข้ากับเทคโนโลยี GPS ในสมาร์ทโฟน มันก็ได้กลายเป็นแอปพลิเคชันเปลี่ยนโลก ที่ทำให้การเดินทางและการค้นหาสถานที่เป็นเรื่องง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส หากชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า